สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ เรามารีวิวปั๊มที่เราเคยติดตั้งเมื่อสองเกือบสามปีที่แล้วนะครับ ปั๊มที่เราติดตั้งไว้เป็นปั๊มซับเมิร์สนะครับ ปั๊มซับเมิร์สขนาดสองแรง ครับผม ท่อที่หย่อนลงไป ลึกอยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับ เรามาดูกล่อง control กัน ครับผม เป็นปั๊มสองแรงของ handuro นะครับ เวลานี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับ อ่า โวลต์ที่เข้ามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า โวลต์นะครับ รอบที่ใช้ตอนนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบ รอบนะครับ แอมป์ที่เข้ามาอยู่ที่ แปดจุดหก แอมป์นะครับ แล้วตอนนี้วัตต์ที่ใช้อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะครับ แผงที่เราใช้เป็นแผงของซันฟรีนะครับ สมัยนั้นเรายังใช้แผงโพลีอยู่นะครับ เป็นแผงโพลี สามร้อยสามสิบ วัตต์ของซันฟรีจำนวน หก แผงนะครับ แล้วก็ตามระยะกาลเวลานะครับ ก็สีค่อนข้างซีดนะครับ ตากแดดตากลมทุกวันเป็นเวลาเกือบสามปีนะครับ นะครับแผง เดี๋ยวสักครู่จะมาทำความสะอาดแผงนะครับ ขนาดแผงยังไม่ทำความสะอาด ไฟก็มาแรงขนาดนี้นะครับ ตัวปั๊มที่ขึ้นมา เป็นสองทางนะครับ ก็ทางหนึ่งมีบอลวาล์วเปิดไป เติมให้กับแทงน้ำนะครับ เป็นแท้ง สองพัน ลิตรนะครับ จำนวน ห้า แท้ง เพื่อต่อไปหาสวนปลูกผักนะครับ เป็นพืชผักสวนครัว อยู่ตรงมุมนู้นนะครับ ที่ว่ากั้นรั้วไว้นะครับ แล้วก็บอลวาล์วอีกตัวนะครับ ก็ต่อไปเติมน้ำให้กับสระน้ำนะครับ เมื่อสามปีแล้วที่ตรงนี้ยังเป็นที่นาหมดเลยนะครับ ค่อนข้างแห้งแล้งครับ ปลูกอะไรก็ปลูกไม่ขึ้นนะครับ หลังจากติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์มา ก็ชุ่มชื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกนู่นปลูกนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีกล้วย มีกล้วย มีมะม่วงนะครับ แล้วก็พืชผักสวนครัว มาดูน้ำนะครับที่ปั๊มขึ้นมานะครับ น้ำก็ค่อนข้างแรงทีเดียวเชียวนะครับ ลูกค้าก็สูบน้ำมาเติมทุกวันนะครับ ใช้งานตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ ตั้งแต่แดดออกยันแดดหมดนะครับ สระน้ำสระนี้ทั้งสระก็เป็นสระที่ปั๊มมาจากปั๊มซับเมิร์สตัวเดียวนะครับ ก็มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ สามารถทำการเกษตรได้ทั้งปี ครับผมฝากติดตามรับชมคลิปผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วตามดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นปั๊มที่ติดตั้งเหมือนกันนะครับ ติดตั้งอยู่ในสวนนี้แหละครับ อ่า สวนนี้มี ครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วผมทำคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวนนี้ก็เป็นสวนที่ใช้พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่มีการใช้ไฟฟ้าเลยครับ เป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์ล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูปั๊มตัวต่อไปนะครับ ที่ลูกค้าได้ติดตั้งไว้ในสวนนี้นะครับ ตัวนู้นครับ